เจอกระเบื้องหลากหลายราคามากเลยมันต่างกันยังไงคะ
อืมกระเบื้องใช่ไหม
ใช่
เวลาเราไปดูกระเบื้องเราเดินเนี่ยเฮ้ยกระเบื้องขนาดเท่ากันเลย ส่วนใหญ่กระเบื้องเนี่ยมันจะมีขนาดเอ่อสามสิบสี่สิบหกสิบเมตรยี่สิบหรือแผ่นใหญ่ๆเลยก็มีเป็นหินเลยก็มีนะอันดับที่สองคือเกรดของมันบางทีเนี่ยมันเป็นเกรดที่แบบตกเกรดเข้ามาเป็นเกรดที่แบบสั่งล็อตเข้ามาพวกนี้ราคาก็จะถูกแต่ถ้าสมมติว่าเป็นของพรีเมียมหน่อย มันก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อย ลองสังเกตนะ ของดีกับของไม่ดีเนี่ยมันจะแตกต่างกันพอสมควรเลย เห็นไหมความหนาของมันเนี่ยมันอันนี้เป็นกระเบื้องโอ้โหชิ้นนี้น่าจะแพงมาก ตรงนี้ตารางเมตรน่าจะมีสามสี่พันต่อตารางเมตร เห็นไหมตัวเนื้อสัมผัสก็เนี่ยสวยแน่นอนเลย แล้วก็ตัว ตัวความหนาเนี่ยมันหนามากกว่าหนาประมาณแบบสองเซนอะ ถ้ากระเบื้องปกติมันหนาประมาณเซนเดียวเองอะถ้ากระเบื้องปกติมันหนาประมาณเซนเดียวเองแต่ตัวเนี้ยมันหนาประมาณสองเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยวิธีการติดตั้งเนี่ยก็ต้องไม่เหมือนกันนะนึกออกไหมปรับระดับก็ต้องปรับไม่เหมือนกันไม่งั้นถ้าเวลาปูเนี่ยมันก็จะมีมีปัญหาแบบนี้ แล้วก็พี่ฝาก trick ไว้นิดนึงเวลาเราจะเลือกกระเบื้องนะ ถ้าเราเลือกเป็นกระเบื้องพิมพ์ลายเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบ ไปอยู่ในห้องที่ที่มัน โดนกระแทกอะไรพวกนี้สมมติอันนี้มันเป็นพิมพ์ลายลองสังเกตนะพิมพ์ลายคืออะไรพิมพ์ลายคือเวลาดูข้างบนเนี่ยมันจะเห็นเป็นลายสวย แต่ถ้ามองเป็นรูปตัดของมันมันจะเห็นว่ามันถูกพิมพ์มา พอมันถูกพิมพ์มาปุ๊บเนี่ยเวลามีอะไรไปกระแทกปุ๊บเนี่ยถ้ามันแตกนะมันก็จะเห็นเป็นเนื้อของตัวกระเบื้องสีที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย เป็นพวกชิ้นเดียวกันอ่ะ พวกเนี้ย มันเป็น porcelain เนื้อ homogeneous เนี่ยตัวเนี้ยเวลาแตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะสังเกตยากนึกออกไหมแล้วมันก็จะมีความแข็งแรงกว่าเออเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังมันจะมีกระเบื้อง porcelain homogeneous เซรามิกหรืออะไรพวกนี้อีกเพียบเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลือกรูปแบบของการใช้กระเบื้องเอานะ